สวัสดีบ้านสวนปันสุขครับ ครับเช้านี้มาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง โอ้เป็นเมนูที่ โอ้ทรหดครับพี่น้อง คลิปนี้ต้องขออนุญาตฟ้าวเฮ็ดจักหน่อยครับ เมนูบ้านๆสไตล์บ้านสวนปันสุข มดแดงมดแดงมดแดง ครับ ลาบปลาดุกครับหลังจากเขาปิ้งแล้วเขาฝัก ครับลาบปลาดุก ขันใส่มดแดงครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บเด้อพี่น้องครับเมนูนี้ครับ เอา ต้องเฝ้าใส่ครับเอาข้าวคั่ว เร่งๆครับเร่งๆข้าวคั่วข้าวคั่ว ครับพริกผง ใส่ลงไป ครับ ผงนัวผงนัว ใส่ลงไป ครับหยอด น้ำปลาจักหน่อย เอาครับ คนให้เข้ากันครับพี่น้อง คนให้เข้ากัน แต่แซ่บครับ ครับ ครับเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ลาบปลาดุก ขันมดแดงครับ หลังจากนั้นก็ผัก ครับผักอยู่สวนของเฮาครับ ผักอยู่นี่ก็จะมีผักซี่ผักหอม ข่าอ่อนหอมหัวแดง หอมแดงหอมแดงครับ ครับลงไป เป็นลาบแห้งครับ ครับ สมบ่ต้องใส่แล้วครับเพราะว่า มดแดงนี่เขาจะสมในตัวอยู่แล้วครับ พี่น้องโอ้แต่แซ่บบ่ ครับ หอมห่วยๆหอมข้าวคั่ว พริกเขากับแม่บ้านก็คั่วไว้ถ่าครับ แม่บ้านก็เราก็น่ารักอยู่ครับเมื่อเช้าเราก็ไปซื้อปลาดุกมาไว้ถ่าครับ ผมก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกิน คือเตรียมไว้ถ่าลูกถ่าเมีย ครับ ขออนุญาตซิม แซ่บตลอดพี่น้อง ครับแซ่บๆครับนี่ครับผัก ที่ในสวนของเราครับ ช่วงนี้ครับผักกำลังหลายผักกระเดา ครับ ผักซี่ผัก ครับ ผักกระโดนครับพี่น้องผักกระโดน ผักอีเลือดครับ หลังจากเฮา หลังจากเฮาเฮ็ด ปรุงเรียบร้อยครับ ใส่ลงไป ลูกโดดใส่ลงไป ครับ หอมๆครับพี่น้อง ครับ เมนูบ้านสวน ทำกินง่ายๆ สไตล์ บ้านสวนปันสุขของเฮาครับบายเชฟกระทะไม้ครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ให้แน่นเลยเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม